หาของถูกมาให้พี่น้องเหมือนเดิมครับผม อินโฟกัสตัวนี้ แสง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมน สภาพสวยโหลดยังใส body ไม่มีแตกหักนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้เป็นสาย วี จี เอ เด้อนะครับ ตัวนี้เป็นช่องสัญญาณ วี จี เอ มีแต่ตัวเครื่องเด้อพี่น้องนะครับ ตัวนี้เสียบเข้ากับคอมได้เลยนะฮะ ขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ย้ำว่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าถ้าฉายคาราโอเกะกับฉายหนังจะดูได้ไหมครับ เดี๋ยวปิดไฟให้ลองทดสอบจอ สอง เมตร ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย จะคุ้มหรือเปล่า ลุ้นกันเลยครับพี่น้อง จอขนาด สอง เมตรครับผม ชัดประมาณนี้เลยนะครับ สนใจทักมาครับผม พร้อมจบ หนึ่งพันเก้าร้อย รวมจัดส่งให้เลยครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด หก เจ็ด โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวทดสอบคาราโอเกะให้ดูครับ คาราโอเกะจอใหญ่ๆเลยครับผม สอง เมตรครับพี่น้อง หนึ่งพันเก้าร้อย นี่ เอาไปร้องช่วงปีใหม่สบายครับผม โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยครับผม